วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องของไทซ่านะครับว่าคืออะไร ไทซ่านะครับย่อมาจาก Thailand Individual Saving Account นะฮะ เป็นการรื้อระบบภาษีใหม่นะฮะ โดยเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีจากการลงทุนในกองทุน ไม่ว่าจะเป็นกองทุน SSF RMF หรือ Thai ESG นะฮะ คอนเซปต์ใหม่นะครับก็คือ บุคคลธรรมดานะครับที่มีรายได้ไม่เกิน 1.5 ล้านบาทต่อปีนะฮะ ถ้าคุณลงทุน 100 บาทนะครับคุณจะสามารถลดหย่อนได้ 130 บาท หรือลดหย่อนได้ 1.3 เท่า แต่ถ้าหากคุณมีรายได้เกิน 1.5 ล้านบาทต่อปีครับ คุณลงทุน 100 บาทเท่ากัน แต่คุณจะลดหย่อนได้เพียง 70 บาทนะฮะเพราะว่าจะลดหย่อนได้เพียง 0.7 เท่าเท่านั้นนะฮะ วงเงินรวมนะครับจะเพิ่มเป็น 800,000 บาทต่อปีนะครับ โดยสามารถใน 800,000 บาทนี้ครับสามารถที่จะลงทุนในกองทุนแบบ SSF RMF หรือ Thai ESG ได้นะครับ โดยให้ลงทุนผ่านบัญชีเดียวกันที่เรียกว่าไทซ่านี้นะฮะ และก็จะต้องถือยาวนะครับจนถึงอายุ 55 ก็จะเหมือนกับกองทุนเกษียณเดิมนะฮะ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือยังไม่ได้ใช้ในปีนี้นะฮะแต่จะเริ่มใช้ในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในปีนี้นะฮะยังใช้กฎเดิมอยู่ ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะฮะถ้าหากคุณมีรายได้ 600,000 บาทต่อปีนะฮะ ฐานภาษีของคุณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10% นะฮะ ในระบบเดิมนะครับถ้าหากคุณลงทุน 100,000 บาทครับ คุณจะลดหย่อนได้ 100,000 บาท แต่ในระบบใหม่ครับ คุณลงทุน 100,000 บาทเท่ากันนะฮะแต่คุณจะ หักลดหย่อนได้ 130,000 บาทนะครับ ผลก็คือทำให้คุณประหยัดภาษีได้มากขึ้นนะฮะ เดิมนะครับคุณจะประหยัดภาษีจากฐาน 10% เนี่ยประหยัดได้ 10,000 บาท แต่ภายใต้ระบบใหม่ที่คุณหักลดหย่อนได้เพิ่มขึ้นเป็น 1.3 เท่าอะฮะ คุณจะประหยัดภาษีได้ 13,000 บาทนะครับก็คือประหยัดภาษีได้เพิ่มขึ้น 3,000 บาท สำหรับกรณีที่2นะครับบุคคลที่2นะฮะที่มีรายได้3ล้านบาทต่อปีนะฮะคนนี้นะครับมีรายได้เกิน1,500,000 บาทถูกไหมฮะ ซึ่งจะอยู่ในฐานภาษีที่ 30% นะครับ ภายใต้ระบบเก่านะครับถ้าเขาลงทุน 100,000 บาทนะฮะเขาจะลดหย่อนได้ 100,000 บาทเท่ากับที่ลงทุนนะครับ ประหยัดภาษีได้ทั้งหมด 30,000 บาทนะครับก็คือ 100,000 บาทคูณ 30% แต่ภายใต้ระบบใหม่นะครับ เขาลงทุน 100,000 บาทเท่าเดิมนะฮะ แต่ว่าจะสามารถหักลดหย่อนได้เพียง 70,000 บาทก็คือ 0.7 เท่านะครับ ทำให้ประหยัดภาษีได้เพียง 21,000 บาทนะครับก็คือ 70,000 คูณฐานภาษี 30% นะฮะจะเห็นได้ว่าเขาต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นถึง 9,000 บาท พูดง่ายๆนะครับก็คือสำหรับคนที่มีรายได้น้อยครับจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น ส่วนคนที่มีรายได้สูงนะครับ จะได้ผลประโยชน์ลดลง แต่ก็ยังประหยัดภาษีได้มากกว่าคนรายได้น้อยอยู่ดีนะฮะเพราะว่าฐานภาษีเขาสูงกว่านะฮะ หลายคนนะครับสงสัยว่าแล้วทำไมรัฐบาลนะครับต้องแบ่งที่เกณฑ์ 1.5 ล้านบาทต่อปีนะฮะ ตัวเลขนี้นะครับไม่ได้มาเฉยๆนะครับแต่มีเหตุผล 3 ข้อนะฮะ ข้อแรกก็คือเป็นเส้นตัดระหว่างชนชั้นกลางระดับบนของไทยนะครับ คนที่มีรายได้เกิน 1.5 ล้านบาทต่อปีนะครับเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับ แต่จ่ายภาษีรวมกันเนี่ยเยอะที่สุดนะฮะ รัฐจึงมองว่าคนกลุ่มนี้ครับมีความสามารถในการรับภาระได้มากกว่า แล้วก็ข้อที่2นะครับเป็นจุดกึ่งกลางของฐานภาษี ที่อัตรา 25% รายได้สุทธินะครับที่อยู่ในช่วง 1-2 ล้านบาทนะครับจะอยู่ในฐาน 25% นะฮะ ซึ่งรัฐมองว่าคนกลุ่มนี้ครับได้ประโยชน์ภาษีจาก ระบบเดิมมากพออยู่แล้วนะฮะ แล้วข้อที่3นะครับก็คือป้องกันภาระงบประมาณที่บานปลาย ถ้าหากให้สิทธิ์ 1.3 เท่าทุกคนนะฮะประเทศจะสูญเสียรายได้ภาษีมหาศาล เขาเลยต้องใช้ระบบที่คนรายได้สูงนะครับต้องมาช่วยคนรายได้น้อยหรือที่เรียกว่าการทำ cross subsidy นะฮะ พูดง่ายๆก็คือรัฐบาลนะครับกำลังย้ายเป้านะครับจากการช่วยคนรวยออมเงินนะฮะไปเป็นการช่วยชนชั้นกลางนะครับในการเตรียมเกษียณ ถามว่าหลายคนอาจจะรู้สึกไม่แฟร์นะฮะโดยเฉพาะคนที่มีรายได้เกิน 1.5 ล้านบาทต่อปีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโลกภาษีครับไม่มีอะไรแฟร์ 100% นะฮะ แต่เราควรที่จะเข้าใจมุมมองนะครับ2มุมมองนะฮะ สำหรับมุมที่เห็นด้วยนะครับก็อาจจะมองว่าสามารถช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้นะครับเพราะในระบบเดิมนะฮะ คนที่มีรายได้สูงเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าเยอะนะฮะเพราะว่าลดหย่อน100 บาท สำหรับคนฐาน 35% นะฮะเท่ากับเขาประหยัดได้35 บาท แต่สำหรับคนฐานภาษี 10% นะฮะเขาก็จะประหยัดได้แค่10 บาทเองนะฮะ ดังนั้นไทซ่านะครับจะพยายามกลับสมการนะฮะให้รัฐช่วยเหลือคนตัวเล็กได้มากขึ้นนะครับ สำหรับมุมที่ไม่เห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะคนรายได้สูงนะครับเขาก็จะมองว่าเขาถูกลงโทษมากเกินไป คนกลุ่มนี้นะครับเป็นคนที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเยอะนะครับ แต่กลับถูกลดสิทธิ์นะฮะ แล้วก็อาจจะกระทบในเรื่องของแรงจูงใจในการออมระยะยาว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดทุนของบ้านเรานะฮะ แม้คนรายได้สูงนะครับจะได้สิทธิ์น้อยลง แต่ด้วยฐานภาษีที่ถูกที่สูงกว่าครับ จำนวนเงินที่ประหยัดได้ครับโดยรวมก็ยังมากกว่าคนที่มีรายได้น้อยอยู่ดีนะฮะ แล้วคนไทยนะครับควรที่จะทำอย่างไรตอนนี้นะฮะ ในปีนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะทำตามกฎเดิมได้นะครับก็คือลงทุนใน RMF หรือ SSF รวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะฮะแล้วก็ไทย ESG นะครับก็ลงทุนเพิ่มได้อีก 300,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากคุณมีรายได้เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับ ในปีหน้านะครับจะต้องมีการทบทวนกลยุทธ์ในการลงทุน อาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนนะฮะมากกว่าการประหยัดภาษี แล้วก็สำหรับคนที่มีรายได้น้อยกว่า 1.5 ล้านบาทนะฮะ ปีหน้านี่คือโอกาสทองของคุณเลยเพราะว่าคุณสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นถึง 1.3 เท่านะฮะก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจที่ดี ในการออมระยะยาวนะครับ แล้วก็สำหรับการลงทุนในก้อนนี้นะครับจะต้องคิดเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะฮะเพราะกว่าคุณจะเอาเงินออกมาได้เนี่ยต้องรออายุ 55 ปีเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นต้องวางแผนเรื่องของสภาพคล่องให้ดีนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance แล้วก็ถ้าหากมีคำถามสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะยินดีที่จะช่วยหาคำตอบ วันนี้สวัสดีครับ